สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ ยิปซีโคจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่มีความสนใจหนังสือ Ebook คู่มือชีวิตประจำปี 2565 ของแต่ละราศีนะคะ ตามฐานดวงชะตาของจักรราศีอาจารย์จะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรัก แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือน ครบทั้ง 12 เดือน อย่างเช่นนะคะ ท่านเกิดราศีใดก็เลือกจองนะคะ ราศีนั้นๆ ก็จะมีคำทำนายครบทั้ง 12 เดือน ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 เพียงราศีละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมรับสิทธิ์ค่ะ เปิดดวงชะตาฟรี ต้อนรับปีใหม่ ปี 2565 กับอาจารย์นะคะเรานัดวันเวลากับทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สั่งจอง Ebook มานะคะ เริ่มจัดส่งคำทำนาย Ebook ในวันที่ 16 ธันวาคม ตามลำดับนะคะ ตามลำดับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของ Ebook พร้อมรับสิทธิ์เปิดดวงชะตาฟรีต้อนรับปีใหม่ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะหรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม ถึง 13 มกราคมค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานในรอยสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 2 ค่ะ 3 นะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของผู้ใดนะคะถ้าว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการเปิดดวงชะตาต้อนรับปีใหม่ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์จะมี ลิงก์การติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีธนู ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ และก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงที่สำคัญเหมาะกับทุกคนนะคะ กับสถานการณ์ในตอนนี้ที่บางท่านกำลังมองในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้คอร์สไพ่ออนไลน์ตอบโจทย์ทุกคนนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทราบกันก่อนว่าชาวราศีธนูนั้นเขามีนิสัยใจคอแบบไหนอย่างไรนะชาวราศีธนูนะคะคุณเนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะเป็นปลายธาตุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟก็คืออารมณ์ใจร้อนอยู่แล้วล่ะอารมณ์โกรธโกรธคือโกรธง่ายนะคะแล้วก็หายโกรธเร็วนะคะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจา พูดเก่งเจรจาเก่งแล้วก็มักจะแบบคุยตัดสินใจไวคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วเพราะเป็นธาตุไฟนะคะและไพ่ประจำราศีธนูก็คือไพ่ The Temperance นะคะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการปรับสมดุลแต่สังเกตว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนานๆไม่ค่อยได้ชอบเคลื่อนที่ชอบเคลื่อนตัวชอบไปนั่นชอบไปนี่หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบชีพจรลงเท้านะหรือไม่ก็เป็นคนที่เกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะคือความเป็นชาวราศีธนูนะคะก็คือเป็นคนที่อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ต้องเดินทางต้องเคลื่อนตัวต้องติดต่อต้องประสานงานนะคะนี่คือเป็นคนฉลาดด้วยคือปรับตัวเก่งนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ราศีธนูและก็ธาตุกำเนิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนตัวตนคุณได้ไพ่อะไรอ๋อคุณได้ไพ่ The Tower นะถ้า The Tower มาต้องบอกกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ จะคล้ายๆกับชาวราศีสิงห์นะจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มีเข้ามาในเส้นทางของชีวิตในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นเหตุการณ์หรือเป็นการกระทำหรือเป็นอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะ Tower นะคะคือการทำในสิ่งที่แตกต่างจะทำให้คุณสามารถประคับประคองสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะระมัดระวังค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเส้นทางอาชีพหรือว่าชีวิตเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้น Tower มาคือตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมเข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปนะเพื่อให้มันมีความหลากหลายเพื่อให้มันมีอะไรที่มันแบบเพิ่มเติมเข้ามาที่มันไม่ต้องเหมือนเดิมมากพอไม่เหมือนเดิมมากเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะแตกต่างขึ้นไปนะนี่คือทิศทางในตัวตนของคุณเดี๋ยวเราเรื่องของการงานกันนะคะทิศทางการงานคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ The Sun เห็นไหมคะถ้าตัวตนคุณเป็น Tower ตั้งสติเตรียมพร้อมและพร้อมเปลี่ยนแปลงและการงานคุณโดดเด่นนะจะมีโอกาสมีช่องทางอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานมีผู้หยิบยื่นมาให้นะคะต้องบอกนะว่าตั้งสติและเดี๋ยวโอกาสจะเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันมีความลังเลอยู่อะใจเราลังเลใจเราสับสนนะใจเรามันยังไม่ค่อยนิ่งนะไม่ค่อยนิ่งเลยค่ะเพราะว่าไพ่คุณเป็นไพ่ดาบหมดเลยเป็นไพ่5ดาบสับสนลังเลว่าจะไปต่อหรือจะทำยังไงดีกับสิ่งที่มันเป็นบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบจะเอายังไงดีรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกวุ่นวายใจเหลือเกินรู้สึกเอาอะไรทำอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้น Tower เนี่ยตั้งสติแล้วก็ดูค่ะว่าเราจะทำอะไรที่มันเพิ่มเติมกับสิ่งที่เราทำอยู่ได้บ้างนะคะเพราะ The Sun มาคือทุกอย่างมันจะมีทางออกให้สำหรับคุณอย่าสับสนวุ่นวายใจนะตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและทำในสิ่งที่แตกต่างนะคะตัดสินใจด้วยความมั่นใจด้วยนะเมื่อเรามีสติแล้วเนี่ยขอให้คุณตัดสินใจด้วยความมั่นใจอย่าสับสนนะ ตำแหน่งความสำเร็จของคุณเนี่ยเป็นพระราชินีพระจันทร์นะ ถ้าเราสับสนวุ่นวายใจถ้าเราไม่มั่นใจลังเลถ้าเรากังวลและไม่ชัดเจนเนี่ย คุณทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้จะเกิดการสะดุดติดขัดจะมีเรื่องอึดอัดใจจะมีแบบมันผลลัพธ์มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการอ่ะเพราะฉะนั้นก็แก้ไขด้วยวิธีการชัดเจนกับตนเองนะแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่นะคะหาข้อมูลเยอะๆก่อนที่จะลงมือทำนะคะแล้วก็ขอให้ตัดสินใจด้วยความรอบคอบมีเหตุผลควบคุมอารมณ์อย่าสับสนวุ่นวายใจอย่าไปแบบคิดแล้วก็คิดอีกทำแล้วทำอีกแล้วสุดท้ายแล้วไม่ทำเลยแบบนี้ก็ลองดูนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างที่มันเพิ่มเติมได้บ้างหาข้อมูลเยอะๆนะคะแล้วก็มาดูมาชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรมันมีน้ำหนัก ไปทางที่ดีที่มันจะส่งผลกับเราได้มากที่สุดก็เลือกอันนั้นนะเพราะเดอะซันมายังช่วยคุณได้อยู่นะคะต่อไปเรื่องของรายรับรายได้กันนิดนึงนะคะ การงานดูแล้วมันดูยุ่งเหยิงนะมาดูแล้วอาจจะ reset ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงมาได้มากแค่ไหนด้วยตั้งสติได้แค่ไหนด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำได้บอกเลยค่ะว่ารายรับคุณจะมีทิศทางที่ดีขึ้นรายรับเราจะเริ่มมองเห็นแล้วว่า คุณจะไปทิศทางไหนทำอย่างไรทำอะไรแล้วจะสร้างในเรื่องของรายรับเข้ามา มองเห็นลู่ทางว่าจะทำอะไรแล้วเกิดรายรับที่ดีให้กับตนเองเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายมีอยู่แล้วค่ะจ่ายไปแต่มีความสุขนะจ่ายไปมีความสุขด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณค่อนข้างจะแบบดูแลเอาเขาเรียกว่าดูแลคนใกล้ชิดเยอะนะเป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นน่ะ คิดถึงผู้อื่นก่อนเสมอก่อนตนเองอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรพอเรานึกถึงคนอื่นก่อนเสมอเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องทำให้ตนเองนั้นเดือดร้อนเนี่ยอันนี้อาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราช่วยเหลือใครเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องสบายใจด้วยเราต้องมีความสุขในสิ่งที่เราทำด้วยและเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนั่นคือการช่วยที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าการช่วยเหลือดูแล support ใครก็ตามเราต้องสบายใจและเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหยุดสับสนวุ่นวายใจนะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องที่มันชัดเจนโดยมีเหตุและผลนำหน้าอย่าเอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะนี่คือทิศทางในเรื่องของรายรับรายรับมีทิศทางดีอยู่นะแต่ต้องระวังเรื่องการช่วยเหลือผู้คนนะนี่คือรายรับแล้วก็การงานเนาะถ้าไปเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่คุณได้ไพ่ Hanged Man เนาะ ความรักคนมีคู่ถ้าได้ไพ่ Hanged Man ต้องบอกนะว่าคนรักสถานการณ์ตอนนี้ความรักดูแล้วแบบมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ลงตัวยังไม่สามารถปรับความเข้าใจกันได้แบบ 100% ยังมีอะไรที่แบบงอนๆกันอยู่ยังแบบยังตึงๆกันอยู่คือยังแบบหันหลังกันอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นค่ะอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อนักนะคะก็ถอยกันคนละก้าวปรับความเข้าใจการพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะเพื่อจะได้ประคับประคองสถานการณ์ต่างๆเพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วถ้ายิ่งต้องแบบไปกังวลเรื่องของความรักอีกจะทำให้คุณยิ่งแบบไม่มีสมาธินะ นะเอาก็คือแก้ปัญหาทีละเรื่องเอาเรื่องการงานการเงินก่อนส่วนเรื่องของความรักขอให้สบายใจสักเรื่องนึงคุยกับคนรักให้เข้าใจนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงความรักก็ค่อยมาเคลียร์กันอีกทีนึงก็ได้นะเพราะยังไงก็เป็นเรื่องความสำคัญเป็นเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะคนโสดนะคะคนโสดได้ไพ่ราชินีถ้วยจะมีคนเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษนะในช่วงระยะเวลานี้นะมีคนห่วงใยเอาใจใส่ดูแบบ เห็นอกเห็นใจหรือแบบมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณมาคอยใกล้ชิดคุณมาคอยช่วยเหลือคุณก็ลองสังเกตให้ดีนะคะสำหรับความรักของคนโสดมีเกณฑ์ดีอยู่นะมาเป็นที่ปรึกษาให้ขอให้กำลังใจขอให้แบบคำแนะนำที่ดีก็ไม่แน่ค่ะอาจจะเป็นความรักที่เข้ามาช่วยเหลือเราในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เราได้ก้าวข้ามช่วงเวลาสำคัญต่างๆของจุดวิกฤตต่างๆก็ได้นะคะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายรวมทั้งสิ่งที่คุณระมัดระวังสุขภาพร่างกายเนี่ยต้องระวังหลายจุดเลยนะคะก็คือเรื่องของความเครียดปัญหาต่างๆเครียดไมเกรนอาการปวดหัวอาการไมเกรนหรือว่าโรคเก่าๆนี่โรคเก่าๆเนี่ยระมัดระวังค่ะบางทีคุณชอบปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจดูแลมันพอเจอความเครียดสะสมไม่ได้นอนหลับพักผ่อนมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ต้องระวังบริเวณช่วงช่องอกช่องท้องนะคะช่องอกเนี่ยระวังการหายใจระวังเรื่องบริเวณการหายใจช่องปากเนี่ยค่ะช่องลำคอเนี่ยต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็อาการปวดหัวต่างๆรวมทั้งอาการแบกหามต่างๆบริเวณหัวไหล่นะคะอาการปวดเมื่อยต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ในเรื่องของความลังเลสับสนวุ่นวายใจจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่นะมีเรื่องทุกข์ใจอาจเป็นเรื่องความรักรักสามเศร้าเราสามคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดใจคุยกันเลยละกันค่ะสำหรับความรักของคนมีคู่นะลองดูนะคะว่าจะมีทิศทางอย่างไรหรือว่าจะเอาสมาธิสติของคุณไปโฟกัสเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานการเงินก่อนแล้วเดี๋ยวความรักค่อยมาคุยกันอีกทีนึงอันนี้คุณลองชั่งใจดูนะคะว่าอันไหนมันเป็นเรื่องสำคัญอันดับ1 2 3 4จัดลำดับความสำคัญของการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะจะทำให้คุณผ่านพ้นช่วงระยะเวลานี้ไปได้เพราะในงานเดอะซันก็มาในฐานดวงชะตายังมีทิศทางดีอยู่แล้วก็จะมีคนคอย support ช่วยเหลือคุณอยู่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะเรียกได้ว่ายังมีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่เพียงแค่คุณเปิดใจเขาเหล่านั้นก็จะปรากฏตัวนะคะพร้อมจะให้คำแนะนำคุณพร้อมจะให้โอกาสช่องทางต่างๆชี้ช่องทางต่างๆให้กับคุณแค่คุณเปิดใจนะคะคุณจะได้พบผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธนูนะคะจะมีเหตุการณ์เข้ามาค่อนข้างเยอะตั้งสติหน่อยละกันเนาะค่ะก็ขอฝากทุกท่านด้วยรวมทั้งฝากในส่วนของหนังสือ EBOOK คู่มือชีวิตนะคะปี 2565 นะคะ1ราศีราศีละ 199 บาทนะคะครบทั้ง 12 เดือน จะมีการทำนายเรื่องของการงานการเงินความรักและก็เหตุการณ์สำคัญต่างๆนะคะคุณจะทราบดวงล่วงหน้าก่อนใครในราศีเกิดของตนเองในรอบปี 2565 นะคะตามจากราศีนะคะท่านใดที่ต้องการทราบดวงล่วงหน้าก่อนใครก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจึงช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะขอฝากทุกท่านด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ